เศรษฐกิจวันนี้ บริษัทผลิตสินค้าอุปโภคบริโภค ยักษ์ใหญ่ของโลก P&G ประกาศปลดพนักงาน 7,000 คน สงครามบุฟเฟ่ เดือนเดียวปิ้งย่างชาบู ปิดกิจการ 10 ล้าน อนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ลองติดตามรับฟังดูนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าสู่กันฟัง กับผมวรภาสบุญมั่น วันนี้เรามาพูดคุย เรื่องของเศรษฐกิจ ชาวบ้านนะครับ ที่ มีสถานการณ์ต่างๆทั่วโลกมากมาย ในลักษณะที่เราเรียกว่า เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว หากเรามองถึงการแข่งขันในโลก เราจะเห็นสงคราม นะครับในหลายประเทศ โดยเฉพาะที่กำลัง ดุเดือดอยู่ตอนนี้ก็คือ อิสราเอลกับอิหร่านนะครับ โดยมีสหรัฐ เข้า ร่วมสงครามด้วยนะครับแล้วก็ มีปฏิบัติการที่ เรียกว่า เฉียบขาดรุนแรงนะครับได้เห็นประสิทธิภาพของ อาวุธยุทโธปกรณ์ของสหรัฐเนี่ย ทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำนะครับ แล้วก็สงคราม รัสเซีย นะครับ ก็ยังไม่จบ ข้างบ้านเราก็เรื่องลุกล้ำชายแดน ของเขมรกับไทยนะครับ ก็กำลัง คุกรุ่นนะครับหาทางแก้กันอยู่ ในเศรษฐกิจระดับโลกเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นทันทีนะครับ เมื่อสหรัฐ ถล่มอิหร่าน ก็คือราคาน้ำมันขึ้น หุ้นตก แล้วก็ราคาทองขึ้นนะครับ บริษัท P&G ซึ่งเป็นบริษัท ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภครายใหญ่ของโลกเนี่ยนะครับ ก็ ประกาศปลดพนักงาน 7,000 คน เนื่องจากวิเคราะห์แล้วว่า ใน 2 ปีข้างหน้านะครับ สินค้าอุปโภคบริโภคจะไม่โตเพราะฉะนั้น ต้องลด ค่าใช้จ่าย ซึ่งวิธีลดค่าใช้จ่าย ได้ง่ายที่สุดนะครับก็คือการ เลิกจ้างหรือว่าปลดพนักงานนะครับเพราะว่า ตอนนี้เราสามารถที่จะใช้ AI ใช้หุ่นยนต์ แทนได้ในหลายๆงานนะครับเพราะฉะนั้น การปลดพนักงานเนี่ย จึงเป็นเรื่องที่ บริษัทใหญ่ๆเริ่มทำแล้วนะครับ แล้วก็มาดูในประเทศเรานะครับ สงคราม บุฟเฟ่ อันนี้น่าจะเฉพาะ ในกรุงเทพนะครับ ก็ร้านปิ้งย่างชาบูเนี่ย ใน1เดือนก็ปิดกิจการไปแล้ว นะครับ 10 ล้าน ซึ่งก็ถือเป็น ตัวชี้วัดนะครับ เศรษฐกิจด้วยเช่นกัน ผมอยู่เมืองจันทร์เนี่ยนะครับ มีร้าน ขายอาหารหลายร้านนะครับ ก็เปิดได้ไม่ถึง3เดือนก็ต้องปิดนะครับ ร้านที่อยู่ข้างๆบ้าน ในรัศมีแค่กิโลเดียว นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อร้านปิด นะครับ เมื่อบริษัท ลด ค่าใช้จ่าย สิ่งที่ตามมาก็คือ คนตกงาน นะครับ คนที่ไม่มีงานทำเนื่องจากปิดกิจการ เนื่องจากบริษัทลดค่าใช้จ่าย จะไปทำอะไร นี่คือสิ่งที่ เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ต้อง ช่วยกันคิด ช่วยกันแก้ เพราะวันนี้นะครับ ไม่มีใคร แก้ไขให้เราได้ นอกจากเรา ปรับตัว ให้ ทันกับสถานการณ์ แล้วก็อยู่รอดได้ บริษัท รถยนต์ขนาดใหญ่นะครับ เนต้า ที่มียอดขายเยอะมากนะครับ รถ เนต้านี่เห็น ขับอยู่บนถนนเยอะอยู่นะครับ เป็นรถไฟฟ้าจากจีน บริษัทแม่ก็ ประกาศล้มละลายแล้วนะครับ ผู้ที่ใช้รถเนต้าอยู่ ถ้าผ่อนอยู่นะครับ แล้วก็ ไม่ได้ค้างเนี่ย สามารถที่จะ เอารถไปส่งคืนบริษัทไฟแนนซ์ได้นะครับ ก็ไม่ต้อง เสียอะไรนะครับ แต่สำหรับคนที่ติดค่างวดก็อาจจะมีการชดเชย แต่ที่แน่ๆถ้า บริษัทล้มละลายเนี่ย ชิ้นส่วนอะไหล่นะครับ ที่จะใช้ซ่อมรถเนี่ย ก็จะเป็นปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นก็ ใครที่ใช้รถไฟฟ้า ยี่ห้อนี้อยู่ก็ ติดตามข่าวนะครับ ปรับตัวให้ทันเพื่อ ลดความเสียหาย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น จริงๆนะครับ ไม่ว่าในระดับโลกบริษัทยักษ์ใหญ่ ไม่ว่า ในระดับ ประเทศหรือระดับจังหวัดนะครับ ก็เกิด เรื่องเดียวกัน คือเศรษฐกิจตกต่ำนะครับ แล้วโดยเฉพาะไทยแล้วเนี่ยนะครับ เรามีอัตราการเติบโตที่ น้อยกว่าประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนด้วยกัน นะครับ เราชนะ อยู่ไม่กี่ประเทศนะครับ อยู่อันดับท้ายๆ นี่ก็เป็นผลจาก การ ไม่ฟื้นตัวนะครับ เป็นผลจาก การบริหารงานของรัฐบาลด้วยส่วนหนึ่ง นะครับ ครับ ทีนี้ถ้าเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ เกิดขึ้น เราควรจะปรับตัวอย่างไร ครับ สำหรับคนที่ สร้างงานหรือคนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ย ก็ต้องเพิ่ม ประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ ซึ่งการเพิ่มประสิทธิภาพนี่ ทำได้ 2 อย่างนะครับ 1 ก็คือการเพิ่มยอดขาย นะครับ ซึ่งก็ ตรงๆเลยนะครับว่าตอนนี้ทำยากยากมาก อย่างที่2ก็คือ ลดค่าใช้จ่าย ลดค่าใช้จ่ายตัวแรกที่ลดได้นะครับ ถ้าเป็น ร้านอาหารนะครับ ก็ต้องลดเรื่อง ค่าวัตถุดิบ นะ อันนี้ตัวแรกนะครับ ซึ่ง ก็อาจไม่ได้ลดคุณภาพนะครับ เพียงแต่ว่าจะต้อง ไปหาวัตถุดิบ ในแหล่งที่ คุณภาพดีแล้วก็ราคาถูกนะครับ ซึ่งก็ อาจจะพอหาได้นะครับ แต่ต้องลงรายละเอียด ในการที่จะไป ดูในตลาดมากขึ้นนะครับ จะใช้วิธี สั่งเจ้าเดิมแล้วเขาให้เขาเอาของมาส่งที่ร้านเนี่ย ยากแล้วนะครับ ในกระแสการทำธุรกิจ ผมอยู่ตลาดพระเองเนี่ยนะครับ แม้กระทั่ง เรื่องตลับพระนะครับ ที่ เคยค้าขายกันอยู่ ปกตินะครับ สั่งของก็โอนเงินให้ แต่ตอนนี้เริ่ม ส่งของช้านะครับ <coughs> จนต้องมีการ ต่อรองกันใหม่นะครับว่า ถ้า ส่งของแล้วถึงจะจ่ายเงินนะครับ ซึ่งก็ต่างคนต่าง ไม่ไว้ใจกันก็ทำงานลำบากมากขึ้นนะครับ นี่คือ มันอยู่ในยุคเศรษฐกิจฝืดเคืองนะครับ ถ้าเจ้าของกิจการก็ต้อง เพิ่มประสิทธิภาพนะครับ แต่ว่าการเพิ่มยอดขายทำได้ยาก นะครับ อย่างที่สอง ถ้าเป็นลูกจ้างไม่ว่าจะเป็นในบริษัทหรือใน ร้านค้าต่างๆ ร้านอาหารต่างๆเนี่ย สิ่งที่ทำได้นะครับ ฝั่งลูกจ้างทำได้ ก็คือทำยังไงให้ ร้านค้ารอดนะครับ เพราะ ถ้าร้านรอด เราก็รอดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น มีงานอะไรก็คงจะต้อง ช่วยกันนะครับ จากเดิมที่เคยเป็นกุ๊กอย่างเดียว อาจจะต้องมาช่วยเสิร์ฟนะครับ จากคนช่วยเสิร์ฟอย่างเดียวก็อาจจะไปช่วยล้างจาน นะครับ จากคนเคยเก็บโต๊ะอย่างเดียว ก็อาจจะไปช่วยคิดตังค์นะครับ ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ร้านเรานะ บริการได้ดีขึ้น ลูกค้า นะครับ ไม่ได้มากขึ้น แต่ก็ขอให้รักษาไว้ได้ ก็จะถือเป็นแหล่งรายได้นะครับ อันนี้เป็น เรื่องย่อยๆนะครับของ รายย่อยๆที่รายเล็กๆที่จะต้องบริหารกัน ก็ต้องบอกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ลำบากจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเกษตรกร นะครับ ที่ปลูกผลไม้นะครับ หรือว่าสินค้าเกษตรอื่นๆ ข้าวก็ราคาไม่สูงนะครับ ยางพาราก็ราคาต่ำ ซึ่งก็หลายๆตัวนะครับ สรุปว่าแหล่งที่มารายได้ลดลง เพราะฉะนั้น สิ่งอะไรที่พอช่วยกันได้นะครับ ก็ต้องช่วยกัน แต่ที่สำคัญก็คือ ทุกคนต้องประหยัด ค่าใช้จ่ายนะครับ อะไรที่ ไม่จำเป็นก็ต้องประหยัด นะครับ ก็คงไม่มีอะไรจะ แนะนำได้มากนะครับ วันนี้เนี่ยทุกคนต้อง ปรับตัวนะครับ พยายามเก็บเงินสดนะครับ อย่าไปใช้ ฟุ่มเฟือยอย่างน้อยก็มี ติดตัวไว้บ้างนะครับ เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นก็จะได้เอาตัวรอดได้ ครับ เศรษฐกิจใกล้บ้านท่านตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ ท่านมีความคิด ความเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ